ปัญหาใหญ่ของชีวิตคู่นะคะ ก็จะสรุปอยู่ได้ประมาณ 3 ข้อด้วยกันนะคะ ที่เป็นหลักๆเลย แล้วก็ 3 ข้อนี้นะคะ สามารถทำให้ชีวิตคู่ต้องจบลงได้เลยนะคะ ก็คือมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ปัญหาการเงินค่ะ แน่นอนค่ะ ปัญหาการเงินนะคะ เป็นปัญหาใหญ่มากๆเลยนะคะ ซึ่งหลายๆครอบครัวนะคะ ก็จะมีปัญหานี้นะคะ แต่ถ้ามันไปถึงทางตันที่เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้นะคะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์เราไม่สู้ดีนักจนกระทั่งอาจจะทำให้ชีวิตคู่ต้องจบลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญนะคะ ก่อนที่เราจะไปใช้ชีวิตคู่ของใครนะคะ เราควรที่จะสามารถเลี้ยงดูตัวเราเองได้สถานะการเงินของเรานะคะ ควรที่จะไม่ต้องไปเป็นภาระของใครนะคะ ควรที่จะเป็นที่พึ่งของตัวเองได้นะคะ เพื่อที่จะไม่เป็นภาระของคู่ชีวิตของเราในอนาคตค่ะ ส่วนข้อที่2ก็คือการนอกใจนะคะ การนอกใจก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะคะ ที่ไม่ว่าทั้งหญิงและชายนะคะ ก็จะยอมไม่ได้หากคู่ของตัวเองนะคะ หากคู่ชีวิตของตัวเองนะคะไป